สัปดาห์ที่แล้วทุ่งแสงตะวันประกาศรายชื่อคนที่ได้รางวัลการเขียนเรียงความในหัวข้อป่าไม้ใกล้หมู่บ้านหนู สิบห้า รางวัล ใครฟังไม่ทัน สัปดาห์นี้ในช่วงท้ายรายการจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ และข่าวดีเพิ่มเติมก็คือ เรียงความหลายเรื่องดีมากเลยค่ะ เพิ่มรางวัลชมเชยขึ้นมาอีก แต่ว่ารางวัลชมเชยเป็นอะไร เดี๋ยวรอฟังในช่วงกิจกรรมท้ายรายการนะคะ วันนี้ทุ่งแสงตะวันไปปักใต้ค่ะอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาไปรู้จักกับผลไม้เลื่องชื่อก็คือทุเรียนบ้าน แต่โอ้โหวันนี้ต้องปีนเขาไปกินทุเรียนค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องนอนฟังเสียงทุเรียนตกลงมาก่อนนะคะ เพราะว่าทุเรียนปักใต้ต้นสูงเหลือเกิน และที่สำคัญต้องระวังไม่ให้ทุเรียนตกใส่หัวด้วยนี่แหละค่ะสำคัญ ทำไมจะต้องไปกินทุเรียนกันสูงถึงป่าเขา อีกสักครู่น้องฟ้าจะพาไปรู้จักค่ะ
ผมชื่อฟ้าครับ ผมชอบเที่ยวป่า มีร่องรอยบาดแผลมากครับ อย่างเช่น ตรงนี้โดนตอไม้ ตกลงมือโคก ผมขึ้นไปเก็บทุเรียนครับ แล้วมันราดด้วยครับ มันลื่นฝนตกตอนนั้น ผมราดตกลงมาโดนตอไม้มีบาดแผล ตรงนี้ ผมเที่ยวป่า ผมเดินไม่ทันได้ดู เดินชนตอไม้มีบาดแผลมาก ที่มือ โดนหนามทุเรียน อยากจะกินทุเรียนมากจึงแกะเพลินๆจึงทำให้มือ เป็นแผล ส่วนตรงนี้เป็นแผลใหญ่น้ำที่ต้นต้นไม้ ขึ้นไม่ทันได้ดูบาดแผลมากมาย ผมก็ไม่รู้สึกเจ็บตัวอะไร ผมก็ชอบเที่ยวเที่ยวป่าเหมือนเดิมครับ
ที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา โรงเรียนต่างๆ คือโรงเรียนบ้านควนจง ทุ่งตะโนด วัดเนินพิจิตร วัดพรหมประดิษฐ์ วัดทุ่งค้อ วัดนาหม่อม และบ้านเด็กสงขลา ร่วมกันจัดค่ายส่งเสริมการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมชุมชน ให้เด็กๆได้รู้จักของดีในท้องถิ่นตัวเอง ของดีของอำเภอนาหม่อม ก็คือทุเรียนบ้านค่ะ นี่กำลังนัดแนะจัดกลุ่มทำความรู้จักกับชาวบ้าน จากนั้นจะมุ่งหน้าสู่สวนทุเรียนอันเก่าแก่และแสนไกลค่ะ สวนทุเรียนที่น้องฟ้าเด็กชายชวลิตพลันสังเกตกับเพื่อนๆกำลังมุ่งหน้าไปเป็นสวนทุเรียนพื้นเมืองค่ะ คนทั่วไปเรียกทุเรียนบ้านหรือทุเรียนป่า สวนทุเรียนส่วนใหญ่อยู่บนเขาสูงค่ะ เล่าต่อๆกันมาว่า ชาวบ้านสมัยก่อน หนีภาษีของรัฐขึ้นไปตั้งชุมชนอยู่บนภูเขา แล้วสร้างสวนผลไม้ขึ้นมา กลายเป็นสวนพ่อเฒ่าหรือสวนมรดกตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ รสชาติและลักษณะของทุเรียนบ้านต่างกับทุเรียนพันธุ์ที่เราคุ้นเคยอย่างชะนีก้านยาวหมอนทองฟ้าบอกว่าถ้าได้ลองชิมแล้วจะติดใจค่ะ
ทุเรียนบ้านรสชาติเราหวานหวาน หวานไม่มากเกินชื่อก็ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ต้นไอ้นี่ถึงว่าลูกสีเขียวก็ก็ตั้งชื่อว่าไอ้เขียว
ทางข้างหน้าค่อนข้างจะชันแวะพักเอาแรงก่อนค่ะ
เรียนรู้ การฉีกทุเรียน การตั้งแคมป์กลางคืนก็ได้เก็บทุเรียน สมมติว่าเรียนเรียน ปั๊บ เรียนตึงแล้วก็ ต่างคนต่างวิ่งไปหาถ้าเรียนอีกต่างคนต่างวิ่ง ถ้าสมมติว่าถ้าเรียนสองมาติดต่อกัน ต่างคนต่างวิ่งไม่รู้ไปทางไหน
บทเรียนแรกสุดของการจัดค่ายครั้งนี้ก็คือฝึกความอดทนก่อนที่จะได้ลิ้มรสชาติของทุเรียน กัดฟันเดินทางรวมสี่กิโลเมตรค่ะ ถึงแล้วค่ะ แบ่งเด็กๆออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกันแยกย้ายตั้งค่ายสี่สวนใกล้เคียงกัน ทุเรียนบ้านสุกเต็มที่ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมค่ะ เจ้าของสวนต้องเดินขึ้นหาบลงอย่างนี้ทุกวัน แต่วันนี้เป็นโอกาสพิเศษ เจ้าของสวนใจดีใครหาเก็บทุเรียนได้แค่ไหนยกให้หมดเลยค่ะแต่ก่อนอื่นหาทำเลเหมาะๆกางเต็นท์ก่อนค่ะ
อ่าดูมาดีฟองฮ่าฮ่าฮ่า
ออกเดินทางบ่ายสองโมงมาถึงก็ได้เวลาอาหารเย็นพอดีค่ะ
ผมไม่คมบ่
อาจารย์ณรงค์พลันสังเกต อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านควนจง เป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดค่ายครั้งนี้ค่ะ
สวนทุเรียนนี้มันเป็นสวนดั้งเดิมของปู่ย่าตายายนะฮะ ซึ่งมันมีประวัติความเป็นมาของสวนเนี่ยอันยาวนานสวนนี้มันสร้างคุณค่า โดยเราไม่ต้องทำอะไรมันเป็นสวนธรรมธรรมชาติ อย่างน้อยที่สุดหนึ่งปีเราก็สามารถจะเก็บผลผลิตได้ก็ถ้าคิดเป็นเศรษฐกิจนี่มันก็ก็ได้มากกว่าสมควร แต่ถ้าคิดในในคุณค่าที่ได้สร้างกับสังคมลูกหลานเนี่ยมันมีค่ามากกว่า ครับเพราะว่าในแต่ละปีลูกหลานก็จะมีโอกาสที่มาใช้สิ่งเหล่านี้ ใช้โดย มีวิธีการจัดการมีเป็นเวรกัน อย่างเช่นส่วนนี้ก็จะมีอยู่สองเวรสองคนพี่น้องเขาจะสลับสับเปลี่ยนมาถ้าคนนี้มีลูกเขาก็จัดการกันยังไงแต่ว่าเขาจะแบ่งกัน ซึ่ง มันเป็นเรื่องของ การจัดการในในวงศาคณาญาติในเรื่องของมรดกที่ ที่ปู่ย่าตายายเขามอบให้เพราะอย่างน้อยสุดเนี่ยการที่เราเอาเด็กซึ่งเป็นลูกหลานของคนในชุมชนเนี่ยได้มาสัมผัสว่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นเป็นมรดกของคนรุ่นก่อนได้มาช่วยกันรักษา
กลุ่มสองไปสวนบอบเต้ กลุ่มสามก็มาที่นี่ กลุ่มสี่ ไป ไปหัวยักษ์ อย่าอยู่ใต้ต้นเรียนที่มีลูกมากๆ ทำเลที่โล่งๆไม่ไม่มีลูกเรียนเพราะถ้ามีลูกเรียนมากเดี๋ยวลูกเรียนมันจะตกใส่เต็นท์ผู้ชายก็หาไม้ฟืนผู้หญิงก็หุงข้าวอะไรเจ๊ มากระทะเนาะ วันนี้มันต้องอะไร หมูย่าง ตับตับบงตับยำเสีย หมูย่างกับตับบงยำ เคยเจอกันหรอ
แม้ว่าเด็กๆจะคุ้นเคยกับทุเรียนบ้านมานาน แต่ไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศการอยู่กินนอนในสวนทุเรียนอย่างครั้งนี้ จะสนุกสนานประทับใจแค่ไหน ต้องรอคืนนี้ค่ะ
ตั้งแคมป์หุงหาอาหารเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะคะ ท้องอิ่มเอาไว้ก่อนแน่นอนกว่าค่ะ ไม่ทราบว่าทุเรียนจะตกลงมาให้กินสักกี่ลูก จะงัดแงะแกะกินได้หรือเปล่า อีกสักครู่ไปรอดูกันนะคะ
ถึงเวลาอาหารเย็น แต่บางคนอดใจไม่ไหว ทนกลิ่นยั่วยวนของทุเรียนไม่ได้ แอบไปหามาแกะกินก่อนค่ะ
พวกเล สัตว์อ่า
ต้นทุเรียนบ้านมีขนาดใหญ่โตมโหฬารค่ะ บางต้นอายุร้อยสองร้อยปีเลยทีเดียว ไม่สามารถจะปีนขึ้นไปเก็บได้ ต้องรอให้สุกคาต้น แล้วร่วงหล่นลงมาเอง จะสนุกก็ตรงนี้ล่ะค่ะ เด็กๆได้ยินเสียงทุเรียนตกเมื่อไหร่ เป็นต้องวิ่งเข้าหาทันที
ยิงกันเอายิงกันเอา โอ๊ยไปเราเว้ย ว้าวว้าวว้าวโอ๊ย ไป นี่นี่นอนเลยด่านี่ได้
แต่ก่อนมีมากเลยพวกมีพวก เสือ ลิงคางชนิดได้มีมีหมด แต่ว่าเมียมีคนแต่ว่ามาเที่ยว แต่ยิงสัตว์เล่นเนี่ยมาลูกกลางคืน มีกลางคืนมันนี่เขาเดินทางมาเนี่ย มามาเกิดทำลายก็มันเนี่ยธรรมชาติ
มาถึงสวนทุเรียน
ยิงยิงลูก
ก็ต้องคุยกับชาวบ้านในพื้นที่
เพราะว่าหมดลูกทุเรียนอะไรเป็นนี่ก็
ถึงจะได้ข้อมูลที่อยากรู้จริงๆค่ะ
ไม่มีใครมาดูแลเลยว่า
ทางเดินทำไมชันครับ
บอกไม่ถูกกันมือคนท้าคนเก๋แต่เล็กเขาจับโจงเนาะอย่างไรก็จะไม่ตั้นเบื่อนะเบื่อก็โจงที่เคเคก่อนใช่ไหมที่เคเค
ก็ชัน แล้วการตั้งชื่อพันธุ์ของแต่ละต้นเนี่ยมันมาจากตรงไหนแล้วเหมือนไอ้ไข่ควายเนี่ยคะ
ได้จ้า ฮะลูกมันลูกมันคือว่าลูกมันจะไม่ไม่กลมไม่ได้อย่างลูกมันจะจะขดตะกี้ อ่าใช่ไหมนี่ก็เรียกลูกไก่ควาย
หมายความว่าถ้าเห็นทุเรียนลูกนี้ปุ๊บก็จะรู้เลยว่า
ลูก ไม่ว่านี้สมมติว่าผมมากว่าเอาไปนี่ใช่ไหม แต่ผมไม่ถึงมาสวนที่ ถึงว่าคน คนอื่นมาเอาไปนี่เอาไปถึงไปปกกลางทางจะรู้เลยว่าเป็นสวนสวนนี้
แล้ว พอจับจองเสร็จก็เปลี่ยนเป็นทุเรียน
อ่าก็จะปลูกทุเรียน
ฉีกแล้ว ดิ ไม่บินมันนะ
ไม่ได้
ลูกเรียนนี่ป้าไหนเลยนะ
เป็นลูกแรกของคืนนี้
อ่า นี่วันนี้ก็
แบ่งกันกินค่ะ
ไอ้
นี่คือ
สุดยอด อ่า
ไอ้ยะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องอัน
โอ้ขึ้นได้เว้ย
นี่ครับทุเรียนบ้าน
ขึ้นได้ขึ้นได้
ใครกินไม่ต้องชี้เงินยังเลย ผู้อื่นยังเลยผู้อื่นยังเลย
ทุเรียนบ้านเนื้อน้อยเม็ดโต แม้กลิ่นจะแรงไปหน่อย แต่ก็ว่ากันว่าจุดเด่นอยู่ที่รสชาติแต่ละต้นจะหวานอร่อยไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
หวานมันเลยนะ พันธุ์อะไรอร่อยที่สุดอะ
เล็บทอง
เล็บทองอะ
ประเดิมลูกแรกร่วมกันไปแล้ว ลูกต่อไปแต่ละคนต้องใช้ความสามารถตัวเอง ฟัง วิ่ง หา และแกะกินเองค่ะ ฟ้าได้เพื่อนใหม่ต่างโรงเรียนชื่อชิค่ะ
ทำมวย เล่นบาสอะไร เดินไปเรื่อยๆครับ เมื่อได้ยินเสียงตกก็วิ่งไปหา ตรงนี้ได้มาจากข้างสายเตราะตรงนู้น
ฝึกสมาธิและ ฝึก การฟังเสียงทุเรียนตกครับ
ก็ได้ยินเสียง จักจั่น แล้วก็ จิ้งหรีดบ้าง
เราไม่ค่อยได้ยินที่นี่ได้ยินมากกว่าที่บ้านครับ
ก็เก็บถึงประมาณ ตีหนึ่ง
กะว่าจะให้ได้ สิบห้าถึงยี่สิบลูกครับ
หลักการเบื้องต้นของการเก็บทุเรียนก็คือพอได้แล้วต้องรีบออกมาจากต้นโดยเร็วที่สุดไม่อย่างนั้น
สองโลสองโล
ทุเรียนอาจจะตกใส่หัวได้ค่ะ
ติ๊กติ๊ก
อ๋อเดี๋ยวอ่าโลลาว
ไปเร็วไปเร็ว
รอรอมาตั้งนานเฝ้ารอของขวัญจากต้นไม้โต ระวังโดนหัวโนหากหล่นลงมาแล้วหัวใครหัวมัน คนตาดีอยู่ซ้าย คนเท้าเร็วอยู่ขวา ล้อมเป็นวงเข้ามาเตรียมมือขวาของขวัญมากมาย เร็วเร็วเร็วรีบมาจวนได้เวลาจะหล่นมาสักที มีของกินให้ฟรีกินได้กินดีและแม้มันอร่อย คนหิวเร็วทางซ้าย คนอิ่มไว้ทางขวา ล้อมเป็นวงเข้ามาสองมือขวาหยิบกินหยิบกิน แย่งกันนิดอ่ะแย่งกันหน่อยสนุกสนานและสมการรอคอย แบ่งกันนิดอ่ะแบ่งกันหน่อยใครแย่งไม่ทันมาแบ่งปันให้หน่อย คนไม่ควรสิ้นหวัง ท้อในโชคชะตา ของขวัญที่ได้มา คุณค่าอยู่ที่การรอคอย แย่งกันนิดอ่ะแย่งกันหน่อยสนุกสนานและสมการรอคอย แบ่งกันนิดอ่ะแบ่งกันหน่อยใครแย่งไม่ทันมาแบ่งปันให้หน่อย แย่งกันนิดอ่ะแย่งกันหน่อยสนุกสนานและสมการรอคอย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นซี่คุณเลย
อันนี้ไข่ควาย
เอาคนว่า
ถึงอีกลูกหนึ่งน้อง
ต้นนั้นต้นนี้
เขียวการยาวนะได้มาอกลูกได้กลับไปแล้ว
นี่หน่อย
สนุกสนานกันมาทั้งคืนถึงเช้านัดรวมกันอีกครั้งก่อนเดินทางกลับลงไปค่ะ
ทุเรียนจนถึงตีหนึ่งตีสอง ได้ประมาณ สามสิบกว่า กินไปประมาณสักหก อร่อยหวาน หวานหวานขมขม มันไม่เหมือนกัน ผมรู้จักชื่อใหม่ๆหลายชื่อ อย่างเช่น หนามดำ มดแดง ไอ้ หน้าขาว กับ ไอ้ หนามทองทำไมตั้งชื่อว่ามดแดงเพราะว่าบนต้นมันมีมดแดงมากหนามดำข้างล่างมันจะ มีหนามแบบพ่อเล่าให้ฟังวันนั้นมาสำรวจเส้นทางพ่อเล่าให้ฟัง มีหนามสีดำเลยตั้งชื่อว่าหนามดำมาครั้งนี้ ก็มาการศึกษาธรรมชาติ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ได้หาประสบการณ์ใหม่ๆ
ถ้าเรามาเห็นสวนที่นี่แล้วเราอยากเห็นสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ย มันได้รับการสานต่อได้รับการดูแลเราก็ต้องช่วยกันนะช่วยกันดูแลให้เธอเนี่ยกลับไป นำความคิดเหล่านี้ ไปสู่ คนที่เป็น พ่อเป็นแม่หรือว่าคนที่มีสวนทุเรียน หรือว่าเป็นคนที่มีสวนประเภทสวนดั้งเดิมอย่างนี้ให้ช่วยกันดูแลให้ช่วยกันรักษา ยาทำลายก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความหวังของโครงการที่ครูคิดไว้วันนี้
แน่ต้องยุ่งนี้
ช่วยกันจัดการกับทุเรียนกองโตค่ะ เหลือค่อยเอากลับไปคนละลูกสองลูก เมื่อใดก็ตามที่เด็กๆคิดถึงวันที่ได้กินทุเรียนอิ่มแปร่ที่สุด พวกเขาจะนึกถึงวันนี้ และเมื่อพวกเขานึกถึงวันนี้ ก็จะจำได้ว่า สวนทุเรียนบ้านของท้องถิ่น มีคุณค่ามากมายเพียงใด
พอจบจากกิจกรรมศึกษาป่าทุเรียน รวมทั้งศึกษาวิถีชีวิตพื้นบ้านแล้วนะคะ เด็กๆก็ปรึกษากันว่า โครงการต่อไปจะไปศึกษาวิถีชีวิตวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวในชุมชนท้องถิ่นตัวเองทางปากใต้นี่แหละค่ะ มีเรื่องราวอะไรดีๆ เดี๋ยวพวกเขาก็จะมาเล่าให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ การที่เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งที่ใกล้ตัว ก็จะทำให้รักและเข้าใจชุมชนของตนเองค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการ สนับสนุนโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ช่วงกิจกรรมท้ายรายการซึ่งสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ประกวดเรียงความในหัวข้อป่าไม้ใกล้หมู่บ้านหนู เขียนกันมาเยอะแยะเรียงความดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ คนที่ได้รับรางวัลได้ประกาศรายชื่อไปสัปดาห์ที่แล้ว ขอย้ำนะคะ ได้แก่
เด็กชายอนุกรอ่อนท้าชัยภูมิ ปทุมบดีใจชื้นเพชรบูรณ์ พรพันธ์พันพบแพร่ สิริวัลลายคำลำพูน จารุวรรณหลงกุลขอนแก่น อรไทยจิตมาศนครพนม คุณนิวัฒน์วงจันทร์สุพรรณบุรี เด็กหญิงสมคิดร่วมทรัพย์จังหวัดสระแก้ว เด็กชายสุเทพภักดีสุวรรณ จังหวัดนครศรีธรรมราช วริษาอังคะบุรีรัมย์ ปัทพงศ์พิบาล เชียงใหม่ สุวดีหลงสมันหรือหลงสมัน จังหวัดสตูล เด็กหญิงทิพวรรณปานเพชรสุพรรณบุรี วรัญยูจันตอาเขตเชียงใหม่ บุญนอมวงมีแก้วพิษณุโลก
ทั้ง สิบห้า คนก็จะได้สมุดบันทึกเด็กรักป่าเอาไว้วาดรูปและเขียนบันทึกนะคะ รวมทั้งสมุดจดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ และที่พิเศษก็คือรางวัลชมเชย สิบห้า รางวัลที่เพิ่มขึ้นมานะคะ จะได้รับ โปสการ์ดน่ารักมาก ในกล่องนี้นะคะมี สี่ ชิ้นด้วยกัน ก็คือเป็นโปสการ์ดรูปสวยๆแบบนี้ค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือมีเมล็ดพันธุ์ไม้อยู่ข้างในด้วย สามารถเอาไปปลูกได้นะคะได้รับแล้วต้นไม้เติบโตแค่ไหน เขียนจดหมายเล่าให้ฟังมาด้วยค่ะ คนที่ได้รับรางวัลชมเชยเพิ่มขึ้น สิบห้า คน มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
เด็กชายชวลิตเสลานอกหรือว่าสลาวนอกคะจังหวัดนครราชสีมา เด็กหญิงยุพินกู่กองอำนาจเจริญ บุษราทิติสุวัฒน์ระยอง ดารณีศรีเดชกาฬสินธุ์อรรถพลปามะจังหวัดน่าน นิตวันยุวรรณานครสวรรค์ วราพรบรรลือหาร อุบลราชธานี สิริกุลแสงจิรัม บุรีรัมย์ สมศักดิ์เริงจิต ลพบุรี กรีธาสาคเรศ สุรินทร์ อัคเดชเวชประดิษฐ์ ชุมพร แอนนาพรหมชัย ปัตตานี ประจักษ์อรุณวัฒนะ ราชบุรี เด็กชายพงศกรโสมนวัฒน์ ยโสธร และเกียรติชัยเจริญศิลป์ ขอนแก่นค่ะ
ทั้งหมดจะได้รับรางวัลภายในประมาณ สิบ วันนี้นะคะ พอได้รับแล้วเขียนจดหมายบอกพี่ๆมาจะได้ไม่เป็นห่วงนะคะ